สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ในคลิปนี้ผมจะพาไปดูสื่อต่างประเทศนะครับ ว่าเขาวิเคราะห์และทำนายผลคู่ระหว่างจีนกับไทยไว้ยังไง ซึ่งผมจะนำมาด้วยกันทั้งหมด ห้า สื่อจาก ห้า ประเทศ ก็เอาไปฟังโหมโรงกันเพลินๆนะครับ ก่อนที่ของจริงคืนนี้เราก็จะรู้ผลกันแล้ว แต่บางสื่อเนี่ยผมอาจจะขอปิดชื่อนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันเป็นสื่อใต้ดินนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูกันครับว่าพวกเขาวิเคราะห์และทำนายผลคู่นี้ไว้ยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่สื่อแรกครับ เป็นของญี่ปุ่นนะฮะ เริ่มมาเนี่ยเขาก็พูดถึงผลงานที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ต่อด้วยตารางคะแนนในกลุ่ม จากนั้นนะครับเขาก็คาดการณ์ตัวผู้เล่นที่จะได้ลง แล้วก็บอกว่าการแข่งขันระหว่างจีนกับไทยในวันที่หกนี้ ถือเป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจ จีนซึ่งอยู่อันดับสองกำลังมีผลงานที่ค่อนข้างดี พวกเขาทำไปแล้ว แปด ประตู อย่างไรก็ตาม ไทยก็ไม่ใช่ทีมที่ควรประมาท จีนมีแนวโน้มที่จะชนะมากกว่า เมื่อดูจากสถิติ head to head แต่คาดว่าไทยจะสู้อย่างเต็มที่ เพื่อกลับมามีลุ้นในกลุ่ม ดังนั้น แมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับทั้งสองทีม แล้วก็เข้าสู่ช่วงทำนายผลนะครับ สื่อเจ้านี้เขาทำนายว่าจีนจะเฉือนชนะไทย แต่ไม่ได้บอกสกอร์นะครับว่าเท่าไหร่ ผมก็เลยเดาว่าอาจจะเป็น หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองหนึ่ง นะครับ มาต่อกันที่สื่อที่สองครับ เป็นของเกาหลี ก่อนอื่นนะฮะ ผมขออธิบายเรื่องของวงกลมที่มีตัวเลขเปอร์เซ็นต์นิดหนึ่งนะครับ คือสีของวงกลมเนี่ยมันจะมีสามสีใช่ไหมฮะ สีแดงเนี่ยคือข่าวดี สีเหลืองคือข่าวที่มีผลกระทบกลางๆ ส่วนสีเทาเนี่ยคือข่าวร้าย ส่วนไอ้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะครับ มันเป็นสัดส่วนจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อย่างของจีนเนี่ยอันนี้ดูง่ายครับ ก็คือเขาเนี่ยจะมีแค่สองสี คือสีแดงกับสีเทา แล้วทั้งสองสีเนี่ยจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สรุปก็คือจีนเนี่ยจะมีข่าวดีครึ่งนึง แล้วก็ข่าวร้ายครึ่งนึงนะฮะ ประมาณนี้นะ มาเริ่มกันที่ข่าวดีของจีนครับ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง เรื่องแรกก็คือ จีนชุดนี้มีผู้เล่นที่น่าสนใจหลายคนนะครับ อย่างเช่น เหวยชิฮาว จูเฉินเจี้ย เจียงเฉินหลง หวังต้าเล่ย หยางจุนหลิง และมีตัวโอนสัญชาติ สี่ คนนะครับ นั่นก็คือ เฟอร์นันดินโญ เอลเคซอน อลัน และไทอัส บราวนิง ข่าวดีที่สองก็คือ จีนหยุดสถิติไม่ชนะใครเจ็ดนัดรวด หลังชนะสิงคโปร์ สี่หนึ่ง ข่าวดีที่สาม จีนเสียแค่สี่ประตูจากห้านัดหลังสุด เฉลี่ย ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกม ข่าวดีที่สี่ จีนชนะสี่ แพ้หนึ่ง ในการเจอกับไทย ห้านัดหลังสุด มาถึงข่าวร้ายของจีนนะครับมีสี่เรื่องเช่นกันเรื่องแรกแบ็คขวาที่ชื่อว่าเกาจุนยี่ซึ่งเล่นได้ดีนะครับในนัดเจอกับสิงคโปร์เข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งทำให้น่าจะพลาดในแมตช์นี้ ข่าวร้ายที่สองกองหน้าที่ชื่อว่าเฉินผู้ กองกลางที่ชื่อว่าไต้เว่ยชื้นและปาต้วน กองหลังที่ชื่อว่าจางหลินเผิงสี่คนนี้หลุดจากรายชื่อชุดนี้และกองหน้าหลินเลียงหมิงบาดเจ็บ กองหลังนะครับที่ชื่อว่าหลีเล่ก็บาดเจ็บ กองหน้าที่ชื่อว่าจางยุนหนิงไม่สมบูรณ์ ข่าวร้ายที่สาม กองหน้าอู่เล่ยติดโทษแบน ข่าวร้ายที่สี่ ช่วงนี้จีนฟอร์มแย่เวลาเล่นในบ้าน สามนัดหลังชนะหนึ่งและแพ้สอง ทีนี้มาถึงฝั่งไทยนะครับเริ่มกันที่ข่าวดีซึ่งมีแค่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ <laughs> มีอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือนัดนี้สำคัญกับไทยเพราะถ้าแพ้นะฮะไทยจะตกรอบทันทีฉะนั้นไทยจะทำอย่างเต็มที่เพื่อรักษาโอกาสลุ้นเข้ารอบต่อไป ข่าวดีเรื่องที่สองครับธีรศิลป์แดงดาและชนาธิปสงกระสินที่พลาดรายการเอเชียนคัพหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาช่วยทีมนัดนี้ได้ทันข่าวที่มีผลกระทบกลางๆนะครับก็คือ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ มีอยู่เรื่องเดียวครับ ในชุดนี้ ไทยเรียกกองหลังมาแค่เจ็ดคน ผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นกองหน้าและกองกลางทำให้ตัวเลือกในเกมรุกมีมากขึ้น ส่วนข่าวร้ายนะครับอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะที่สุดเลยก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ข่าวร้ายเรื่องแรกครับ นัดล่าสุดที่ไทยแพ้เกาหลี ศูนย์สาม มันทำให้ห้านัดหลังสุดไทยยังไม่ชนะใคร ก็คือเสมอสองและแพ้สาม ข่าวร้ายเรื่องที่สองเกมเยือนห้านัดหลังไทยฟอร์มแย่มาก ก็คือชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ข่าวร้ายเรื่องที่สาม ห้านัดหลังเกมรุกไทยไม่ดีเลย ทำได้แค่สองประตูจากห้านัดเฉลี่ยก็คือนัดละ ศูนย์จุดสี่ ลูก ข่าวร้ายเรื่องที่สี่เรื่องสุดท้ายไทยเพิ่งแพ้จีน หนึ่งสอง ในการเจอกันครั้งล่าสุด จากนั้นนะครับเขาก็ให้ความเห็นว่าหากจีนชนะในแมตช์นี้ก็จะตีตั๋วเข้ารอบ สิบแปด ทีมฉะนั้นจีนจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อบรรลุเป้าหมายนี้แม้ว่าจีนจะขาดอูเล่ยแต่จีนยังมีผู้เล่นโอนสัญชาติถึงสี่คนในชุดนี้ ฉะนั้นเขาเลยคิดว่าจีนน่าจะชนะ แต่จะชนะแบบลูกเดียวก็คือเหมือนกับสื่อญี่ปุ่นนะครับซึ่งมันจะตรงกับเปอร์เซ็นต์ที่เขาคำนวณครับเขาคำนวณว่าจีนมีโอกาสที่จะชนะนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอกัน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และคิดว่าไทยจะชนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาถึงสื่อที่สามครับเป็นสื่อของอังกฤษ เขาบอกว่าจากการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดที่มีรวมถึงผลงานล่าสุดและสถิติของผู้เล่น ชี้ให้เห็นว่าผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากสุดของนัดนี้ก็คือไทยจะชนะ ฟังไม่ผิดครับเขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่ไทยจะชนะก็คือ สาม สิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความน่าจะเป็นที่จีนจะชนะก็คือ สามสิบห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และความน่าจะเป็นที่จะเสมอกัน ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของสกอร์นะครับ สกอร์ที่มีโอกาสเป็นไปได้มากสุดของแมตช์นี้ก็คือเสมอกัน โอกาสอยู่ที่ สิบสองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาไทยชนะ หนึ่งศูนย์ เก้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม จีนชนะ หนึ่งศูนย์ เก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ ไทยชนะ สองหนึ่ง แปดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ อันดับห้า จีนชนะ สองหนึ่ง แปดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เริ่มงงแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> ผมสรุปงี้ครับ ถ้าเกิดว่าคำนวณเฉพาะโอกาสเกิดสกอร์เนี่ย การเสมอกันจะมีโอกาสเยอะสุด แต่ถ้าคำนวณทั้งหมด หมายถึงทุกอย่างทุกสกอร์เลยนะครับ ไทยจะมีโอกาสชนะมากที่สุด อ่ะ สรุปให้เข้าใจง่ายๆประมาณนี้ มาต่อกันที่สื่อที่สี่ครับ เป็นของประเทศอิตาลี มาต่อกันที่สื่อที่สี่นะครับ เป็นของประเทศอิตาลี เขาบอกว่าภายใต้การประมวลผลโดยซอฟต์แวร์ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเรา และตรวจสอบด้วยบรรณาธิการของเรา ในแมตช์จีนกับไทยนี้ ซึ่งเรานำทั้งสถิติ อันดับและข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นในลีกหรือว่าทีมชาติ และด้วยซอฟต์แวร์ของเรา เราได้ประมวลผลออกมาแล้วว่า คู่นี้จะเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง สรุปก็คือเขาเอาข้อมูลทุกอย่างนะครับใส่ไปในซอฟต์แวร์ของเขา แล้วก็ตรวจสอบโดยบรรณาธิการของเขาอีกทีหนึ่ง แล้วประมวลผลออกมาเนี่ยเขาคำนวณออกมาได้ว่าคู่นี้จะเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ มาถึงสื่อเจ้าที่ห้าครับ เขียนโดยคุณราฟาเอลเซบาสเตียน คนนี้เป็นชาวเคนยานะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยทำงานให้กับสื่อประเทศกาน่า เขาบอกงี้ครับ สำหรับแมตช์จีนกับไทย เขาทำนายว่าจีนจะชนะ สองหนึ่ง เขาได้บอกต่อว่าในเลกแรกจีนชนะไทยมา สองหนึ่ง แม้ผลงานจีนจะน่าผิดหวังในรายการเอเชียนคัพ ด้วยผลงานเสมอสอง แพ้หนึ่ง แต่ปัจจุบันจีนอยู่อันดับสองของกลุ่ม C ในขณะที่ไทยอยู่อันดับสาม การได้เปรียบเนื่องจากว่าได้เล่นในบ้าน และการชนะไทยในแมตช์ที่แล้ว จะทำให้จีนชนะไทยได้อีกในวันศุกร์นี้ ผลสกอร์ที่เขาทำนายก็คือ จีนชนะไทย สองหนึ่ง ปิดท้ายกันที่พี่เดดบอลนะฮะ คนนี้เป็นชาวสหรัฐ เขาได้บอกใน YouTube ไว้ประมาณนี้นะฮะ เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องมันแน่ๆ และเขาเองเนี่ยก็ตื่นเต้นนะครับ ที่จะได้ดูแมตช์นี้ และหวังว่าจะมีชีวิตรอดจนได้ดูแมตช์นี้ <laughs> ผมอยากจะแนะนำให้พี่เขาเนี่ยงดออกจากบ้านก่อนนะฮะ เพื่อที่จะได้ดูแมตช์นี้ และเขาก็บอกต่อว่าแมตช์นี้นะครับ มันจะเป็นแมตช์ที่สามของอีวานโควิดนะฮะ ในการคุมทีมชาติจีน และก็พูดว่าจีนตอนนี้มีเจ็ดคะแนน ส่วนไทยเนี่ยมีสี่คะแนน และแมตช์นี้นะครับ ไทยต้องกดจีนให้อยู่หมัด ทำให้จีนเนี่ยเล่นไม่ออกนะครับ เหมือนในรายการเอเชียนคัพ ฉะนั้นไทยจะต้องเน้นเกมรุกให้มากขึ้น แต่ว่าภายใต้การคุมของอิชิอิ ไทยไม่ค่อยเน้นเกมรุกเท่าไหร่ เหมือนที่จะเห็นได้จากแมตช์เจอกับอุซเบกิสถาน โอมาน แล้วเขาก็บอกต่อว่า เวลาไทยเจอกับทีมที่เก่งกว่าเนี่ยไทยจะตั้งรับและรอลงโทษด้วยการ counter attack ซึ่งเขาคิดว่ามันไม่น่า work ในแมตช์นี้ เพราะเขาคิดว่าจีนภายใต้การคุมของอีวานโควิชจะไม่ยอมให้ไทยทำแบบนี้ง่ายๆ เขาให้เหตุผลว่าอีวานโควิชจะมีแผนรับมือเกม counter attack ของไทย อารมณ์เหมือนกับไทยเนี่ยใช้แผนนี้บ่อยนะครับในมุมมองเขา ซึ่งเขาเชื่อว่าอีวานโควิชเนี่ยน่าจะมีวิธีรับมือในเรื่องนี้แล้ว ฉะนั้นเขาเลยทำนายสกอร์ว่าจีนจะเฉือนชนะไทย สองหนึ่ง สังเกตไหมครับ เวลาเป็นพวกโปรแกรมคำนวณเนี่ยไทยจะไม่แพ้ แต่ถ้าเป็นคนนะฮะมาวิเคราะห์จีนจะเฉือนชนะตลอด ส่วนคำตอบจริงๆครับ คืนนี้รู้กัน ซึ่งถ้าเกิดไทยชนะในคืนนี้นะครับ เราจะได้คะแนน ranking บวกมา สิบสี่จุดศูนย์แปด อันดับของเราเนี่ยจะขยับขึ้นไปอยู่ที่ เก้าสิบแปด ของโลก ถ้าเสมอกันเราจะบวกมา หนึ่งจุดห้าแปด ก็คือเราจะอยู่อันดับ หนึ่งร้อยเอ็ด เท่าเดิมนะฮะ ถ้าแพ้เราจะติดลบ สิบจุดเก้าสอง แล้วเราจะหล่นไปอยู่อันดับ หนึ่งร้อยสาม ก็หวังว่าคืนนี้นะครับ จะเป็นค่ำคืนที่แฟนบอลชาวไทยเนี่ยมีความสุขกันทั่วหน้า เฮ้ย มันต้องมีความสุขเซ่ ผมรอปิดซอยฉลองแล้วนะฮะอ่ะและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปฮะ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ